พี่น้องครับ ผมพามาที่เฟรชวิวฟาร์ม นะฮะ มา ดูการปลูกผัก นะครับ ไม่ใช่ผักสลัดอย่างเดียวนะ คือก็หลากหลายนี่อย่างตรงนี้ก็เป็นมะเขือเทศเห็นไหมฮะ ผักไทยก็มี นะฮะอยู่ทางนู้นแต่ผมจะให้มาดูแปลงนี้ นะฮะแปลงนี้คือ เนี่ย ผมว่านะ ถ้าบ้านหลังหนึ่ง ถ้าเรามีแค่เนี้ยพื้นที่เท่าเนี่ยประมาณเมตรครึ่งคูณ 6 เมตร 1.5 คูณ 6 เมตร นะ แล้วเรามีแปลงแบบนี้สักแปลงหนึ่ง เนี่ยฮะ ผมว่าพอนะสำหรับการปลูกผัก ไว้กินเอง ไม่ได้เน้นว่าเฉพาะผักสลัดนะ เอาผักไทยเราด้วยนะ เนี่ย โหระพากะเพราพริก ใส่เข้าไปเนี่ยฮะแต่ละร่องหลุมเนี่ยฮะ นะผมมองว่า พอกินนะหน่วยเห็นไหมอย่างตรงนั้นน่ะเป็นมะเขือเทศ นี่ฮะ ลองดูนะนี่อย่างตรงนี้ก็เป็นผักสลัดห่อเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากที่เราจะปลูกผักสลัดทั้งหมดแล้วเนี่ยผมมองว่าเราก็เอาผักที่เรากินเรากินทั้งหมดเนี่ยผักสวนครัวนี่แหละ เอามาลงปลูกแบบนี้ ที่สำคัญคือไม่ใช่ปลูกไฮโดรอย่างเดียวนะครับ ยกแปลงมาปลูกบนดินบ้างก็ได้ไม่มีปัญหา นะเนี่ยฮะดูไว้ เอามาเป็นแนวคิดเอามาเป็นแรงบันดาลใจสำหรับท่านที่จะเริ่มต้น ถ้ามีพื้นที่บ้านนะ เดี๋ยวนะผมกะระยะก่อน1 2 3 4ประมาณ 1.5 คูณ 6 เมตร ประมาณแน่นอน นะ 1.5 คูณ 6 เมตรโอ้โห200 กว่าหลุม240 หลุม240 หลุมมี8แถว2 4 6 8แถวละ30 หลุม โอ้โหเหลือเฟือเลยครับ เหลือเฟือเลยสำหรับการปลูกผักกินเอง นะครับ เนี่ยไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะเลยเห็นไหม นิดเดียวเองแต่นี่คือปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะบอกไว้ก่อน แต่ท่านสามารถยกแบบเนี้ยปลูกแบบถ้าท่านอยากจะปลูกแบบดินก็ได้ไม่มีปัญหา นะครับ ยกแปลงขึ้นมา มันจะได้ดูแลง่ายไงเรา สูงวัยไปแล้วเราไม่ต้องก้มๆเงยๆนะครับเนี่ยเดินระดับ เกือบเอวเนี่ยเวลาเราจะจับผักก็พอดีเลยเห็นไหม เนี่ยมันพอดี หมดเลย มันก็สะดวกครับสะดวกมากนะครับ ลองเอาไปเป็นแนวคิดดูนะครับ